จะทำอะไรรู้ไหม นี่ อันนี้มันคล้ายๆกระถินนะ จะทำอะไรรู้ไหมปลาเหลืออยู่นิดนึง <laughs> สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไมเพื่อนๆมาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดู ขณะนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้านะคะ สิบโมงเช้า อากาศอยู่ที่หกองศา ความเย็นอยู่ที่หกองศานะคะ ต่อไปก็จะหนาวลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็จะติดลบ เนาะได้ยินเสียงไหมวันนี้แฟนยายพรวนดินต่อ ต่อจากเมื่อวานนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรมีแต่อย่างนี้อย่างนี้เลย เดี๋ยวต่อไปก็จะไม่มีอะไรเหลือแล้ว หนาวกว่านี้ก็ร่วงหมด เนาะ อ้าวแฟนยายกลับแล้ว <laughs> แฟนยายกลับแล้ว ว่าจะพาไปแอบดู พรวนดินสักหน่อย กลับบ้านแล้ว ยายมัวแต่ทำงานในบ้าน ทุกอย่างข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ไม่ว่าเครื่องตัดหญ้าอะไรๆเขาก็จะ ล้างเก็บหน้าหนาวนะเนี่ยในรถเขาก็จะมาล้างเก็บ องุ่นก็เหลือนะคะแบ่งนกกินมั่งคนกินมั่ง <laughs> นกมาเก็บ <laughs> นกมากินทุกวัน พวงโน้นต้องเก็บนะพวงโน้น <laughs> เหลืองๆหวานๆอร่อยสูงๆนั่นนะ สูงๆเหลืองๆนั่นหวาน นี่ยาย ยาขึ้นเต็มอีกแล้ว ยายเอาเมล็ดแลดิสมาโรยไว้เห็นไหมขึ้นเพียบเลย เนี่ย โรยโรยทิ้งไว้เฉยๆนะเพื่อนๆไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรหรอก อันนี้ก็จะถอนทิ้งก็ไม่รู้ผักหรือหญ้า <laughs> ไม่รู้ว่าผักหรือหญ้าเพราะว่าเอาเมล็ด <laughs> ไอ้ดอกไม้หรือหญ้าเพราะว่าเอาเมล็ด เมล็ดดอกไม้มาโรยทิ้งเพียบเลยแถวๆนี้นะ อันนี้ก็น่าจะดอกหางสุนัขจิ้งจอกนี่ นี่นี่นี่หางสุนัขจิ้งจอก ดูดิ แฟนยายทำหมูรมควันนะคะวันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู หมูรมควัน มาเนี่ยมาดูกันยายมาถ่ายจากทางนี้ไปเพราะว่า ทางโน้นมามันย้อนแสง ทางนี้มันไม่ย้อนแสงนะ อันนี้ก็ยายปลูกปีที่แล้วนะคะ เคอร์เรนนี่ มา มาดูกันตอนตรงที่แฟนอยาก จริงๆบางคนนะเขา อย่างข้างบ้านหรือว่าบ้านคนอื่นนะ เขาพรวนพรวนเอ่อหมดแล้วแหละ แต่ยายเสียดายพวกพริกพวกอะไรยายก็เลยทิ้งไว้งี้เลยรอพรวนปีหน้าทีเดียวเลย จริงๆแล้วเขาจะพรวนไว้แบบไม่มีอะไรเหลือแล้วในสวนนะก็จะเหลือแค่อะไรที่ว่ามันทนหนาวได้พวกสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยนะ แต่ส่วนมากคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยปลูกผัก ค้างปีแบบยายเนาะเนาะ แต่ยายปลูกค้างปีไว้พวกนี้นะมันค้างปีได้เนี่ย นี่กระเทียมเริ่มสูงแล้ว แล้วค่อยเอาอะไรมาใส่ค่อยเอาปุ๋ยมาใส่นี่เริ่มสูงแล้วนี่ กระเทียม นะ มันก็จะมองดูรกๆหน่อยไม่สวยหน่อยตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพริกใหญ่คลุมคลุมไว้ นะจะพามาดูตรงที่ นี่ต้นนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนี่เห็นไหมสวยไหม สวยเนาะ มีคนถาม <laughs> ก็อย่างว่าเลยเนาะเพื่อนๆบางคนก็ดูมาตั้งเป็นปีๆแล้วก็รู้บางคนก็ถามบางทีอ่านคอมเมนต์เจอ เอ่อ ที่ใคร <laughs> ยายปลูกผักในที่ใครอย่างเงี้ยบางคนถามว่าที่เช่าหรือที่ซื้อเอ้ยที่เช่าหรือที่เราเองเนาะ เป็นที่เราเองเป็นที่ของแฟนยายนะคะเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ตรงที่ยายปลูกดอกรักเร่นะคะ ดอกรักเร่แถวนี้ตรงนี้ก็เป็นดอกคำมั่นสัญญาตรงโน้นก็เป็นถั่วนะคะที่ยายปลูกเนาะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะนี่ นี่ที่ใหม่ ตรงนี้เป็นที่ใหม่ <laughs> ขยายใหม่มาอีกยิ่งขยายก็ยิ่งเยอะนะเพื่อนๆยิ่งเยอะก็ยิ่งปลูกเยอะ <laughs> แต่จริงๆจะขยายไว้ปลูก ผลไม้เนาะ ตรงนี้ก็ขยายเมื่อปีที่แล้วเนี่ย พอแล้วทีนี้ไม่เยอะเลยยิ่งขยายเยอะยิ่งปลูกเยอะเพื่อนๆ อันนี้โอ้บรรยากาศ วันนี้อากาศดีมากเลย แดดพูดถึงแดดดีนะแต่ว่าหนาว หกองศาแต่ว่าถ้ามันอยู่ในแดดอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าไม่มีแดดจะรู้สึกความรู้สึกมันจะหนาวกว่านี้หน่อย นี่สวยไหม เดี๋ยวปีหน้าค่อยมา เอารถไถมาไถแล้วก็ พรวนอีกรอบนึง ก็ได้แล้วแหละ นะโอ้โหได้ปลูกผักเพิ่มอีกแล้วยาย <laughs> นี่ นี่ ไม่มีอะไรหรอกที่เดิมๆเลยแต่อยากให้ดูบรรยากาศนะแบบว่าอื้อหือ ดู เนี่ยอย่างฝรั่งเนี่ยตอนนี้เวลาอย่างนี้แล้วก็อากาศอย่างนี้โอ้ยเขาดีใจมากเลยเตรียมเดินเล่นเตรียมเดินออกกำลังกายเตรียมทำสวนเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆมันหนาว หนาวแล้วก็อากาศมันไม่ใช่อย่างนี้มันเหมือนบ้านเราที่ฝนตกทุกวันนะนะมันมืดๆอะนะ มันไม่มีแดด นี่กะหล่ำดาวยายดูสิเริ่มโตแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาอะไรมาเก็บ <laughs> เก็บกะหล่ำดาวก่อน เก็บไปกิน เออ ทำอะไรกินดีล่ะวันนี้เพื่อนๆ มันจะคล้ายๆกระถินนะเนี่ยเพื่อนๆกะหล่ำดาว ยังไม่โตเท่าไหร่ ปีนี้มันหนาวไวหรือว่ายังไงไม่มีหัวเลยค่ะเพื่อนๆ มาได้กระป๋องพอดี เก็บผักไปเลย ยายนึกเมนูออกแล้วจะทำอะไรรู้ไหม นี่ อันนี้มันคล้ายๆกระถินนะ จะทำอะไรรู้ไหมปลาเหลืออยู่นิดนึง <laughs> เก็บผักไปก่อน ยายคิดว่ายายจะทำน้ำยาขนมจีน เอออุ้ยถั่วงอกเพาะไว้เออใช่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 ไปไปไปเพาะถั่วงอกไว้ด้วยแล้วแหละน่าจะได้แล้วแหละถั่วงอกยาย อึ๊บอู้ฮะ โอ้ยนี่นี่เอ้ยได้อันนี้อีกโอ้โหเห็นไหมบอกแล้วว่าเข้าจริงๆจะมาไทย ตรงที่แฟนยายตรงที่แฟนยายเออพรวนดินแม่มาเจอผักได้ผักด้วยนี่ ไอ้ยะไอ้ยะ ไปเข้าบ้าน เพิ่งจะสิบโมงเองเดี๋ยวเข้าบ้านไป ทำน้ำยาขนมจีนดีกว่าวันนี้ อ่านั่นได้ผักเลยเพื่อนๆเอ้ยนี่ แค่นี้พอ เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปเอา ถอนถั่วงอกไอ้ไป ไปดูถั่วงอกเพาะหลายวันแล้ว ขุดเอาต้นหอมญี่ปุ่นไปต้นหนึ่ง อันนี้กินกับขนมจีนก็อร่อยนะเห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> แบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะเนี่ยบอกแล้วว่าเข้าสวนมาต้องเจอเมนูก็ไม่ทันได้คิดนะเนี่ย พอมาเจอเอ่อ กะหล่ำดาวคิดได้โอ้ไปทำน้ำยาขนมจีนดีกว่ามีกระชายหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆกระชายไม่มีก็ทำมั่วๆเอาแล้วกัน เนี่ยกินกันกินสดๆกับขนมจีนก็อร่อย เอาผักนี้หน่อยนึงด้วย ล็อกโคล่าล็อกโคล่า มาจะพาเก็บมะเขือ <laughs> มะเขือนี่ ได้กินตั้งสองลูกนี่ เพื่อนเอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย ได้ตั้งสองลูก <laughs> พริกนี่ก็เหลือเยอะนะในวันหลังค่อยมาเก็บดีกว่า อันแก่ๆไปตำน้ำพริกหนุ่มนี่ เนาะไปลอก ยางลอกตำน้ำพริกหนุ่ม อันอ่อนๆมัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อันนี้สุกแล้วเก็บไป ยังเหลือเยอะอยู่นะนี่เห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง ไปเอาต้นหอมหน่อย ต้นหอมไปทำ น้ำยาขนมจีน ดูพุ่มนี้สิ อึ๊บ เลือกเอาแต่ต้นอ่อนๆเลือกเก็บเอาต้นอ่อนๆเดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ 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 เดี๋ยวค่อยลอกเอา นี่เห็นไหมเพื่อนๆขนาดเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย <laughs> ได้ผักเต็มเลยนนแฟนยาย ล้างเสร็จแล้ว ล้างรถเสร็จแล้วเก็บแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆหมดแต่ทำโน่นทำนี่ก็สายแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวให้แฟนยายกินก่อนเดี๋ยวค่อยมา ทำน้ำยาขนมจีนกินกันนะคะ นี่ หมูสเต็กกับมันฝรั่งผัดแล้วก็ บีทรูทแล้วก็ น้ำองุ่นเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆมาถึงบ้านแล้วนี่ลงห้องไปดินไปไปเห็นกระชายอุ้ย เนี่ยเหลืออีกรอบหนึ่งกระชายเอาไว้ตำขนมจีนกินหรือว่าทำอะไรก็ยังไม่รู้นะเนี่ย เก็บไว้กินแบบประหยัดประหยัด เนาะ <laughs> อันนี้ตะไคร้ก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งอันนี้ขานะคะยายจะทำน้ำยาป่ากะทิรวมกันนะคะ <coughs> ขาไก่ก็มีนะคะ นี่ถั่วงอกเออถั่วงอกก็เพาะไว้ลืมจนยาว <laughs> เนาะนี่ผักที่เก็บมาเมื่อกี้ส่วนอันนี้ก็แตงดองนะคะแตงกวาดองทำเองเนี่ยจะทำน้ำยาป่ากะทิก็เอ่อปลาเดี๋ยวเอาดูอันนี้ปลาที่เหลือเมื่อวานที่ตำน้ำพริกเหลือแต่ว่าเดี๋ยวจะใส่ปลากระป๋องเข้าไปด้วย เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวยายขอทำก่อนนะทำเดี๋ยวยายจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะคลิปนี้คิดว่ามันน่าจะยาวแล้วเนาะเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ไปคลิปนี้ก็แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปทำน้ำยาแล้วก็กินแล้วก็ คลิปเพาะถั่วงอกนะคะ